ครับท่านผู้ชมครับพบกันในช่วงเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับ ไอ ที นะครับเรื่องของเทคโนโลยีทุกวันนี้การใช้เทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นมือถือก็ดี iPad iPhone พวกนี้นะครับพวกที่เป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีพวกนี้มันมีกฎหมายหรือเปล่าเวลาที่เราจะต้องใช้มันอาจารย์นิวัฒน์ครับ
ค่ะ
สมมติว่าวันวันหนึ่งเนี่ยผมแก้ผ้าแก้ผ่อนหมดเลย
ค่ะ
แล้วผมก็เอาภาพของผมเนี่ยไปใส่ใน Facebook
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าผมเอาไปเผยแพร่ผ่านสาธารณะเนี่ย
ค่ะ
แบบนี้ผมเข้าข่ายมีความผิดไหมครับ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์คะ เดี๋ยวนี้คนเป็นโรคเซลฟีเยอะ
ครับ เซลฟี่
เซลฟีคือชอบถ่ายรูปตัวเองอ่า
ก็คือโลกชอบ ถ่ายรูปตัวเองอืมอืม
ทุกคนดูเหมือนจะเป็นไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ใครที่สวยที่หล่อเนี่ยบางครั้งก็
ครับ
อืม อยากจะ อาจจะอยากจะได้ชื่อเสียง หรือว่าอยากจะโชว์รูปร่างตัวเองนะคะ
อืม ครับ
ถ่ายรูปตัวเองไม่ใส่เสื้อผ้าเลยเขาก็คิดว่าถ่ายตัวฉันเองเนี่ย
อืม
แล้วก็เปิดเผยตัวเองเนี่ยแหม
อืม
มันไม่น่าจะเป็นความผิด
เออในเมื่อผมถ่ายรูปของผมอะ
อืม ไม่ได้มีใครแอบถ่ายด้วย
เออผมแก้ผ้าแก้ผ่อนผมถ่ายรูปก็กล้องของผมอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมจะมีความผิดอย่างไร
ค่ะ
อืม
ตามพระราชบัญญัติความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะเขาเขียนไว้ว่าผู้ใดเผยแพร่ภาพลามกอนาจารแล้วประชาชนทั่วไปเนี่ย
ครับ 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 อืม ครับ
มีความผิดนะคะ อาจจะโดนจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือว่าปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียวค่ะ
ฮะมีโทษทั้งจำทั้งปรับเลยครับครับ
เพราะว่า ใช่เพราะเหตุว่าเขาบอกว่าภาพลามกอนาจาร
ครับ
คือภาพที่สื่อไปในแก้ผ้าแก้ผ่อนเนี่ย
ครับ
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพของใครก็แล้วแต่มันผิดทั้งนั้นนี่แหละค่ะ
ครับ ผิดหมดเลย
ผิดหมดเลย
ไม่จะเป็นรูปของเรา
ค่ะ
หรือเพื่อนฝูงเราไปแอบถ่ายมาเขาแก้ผ้าให้ผ่อนแล้วไปแชร์
ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
ไปลงใน Facebook
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปลงในพันทิปอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
คือถ้าเป็นสาธารณะปั๊บนี่ผิดเลย
ผิดเลยค่ะ
โทษปรับเท่าไหร่นะ
หนึ่งแสน บาท
ติดคุก
ห้า ปี
โอ้โห
อือฮึ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครที่คิดว่าจะทำอะไรเล่นๆ
ค่ะ
เซลฟี่ตัวเองมากๆแล้วแก้ผ้าแก้ผ่อนไปถ่ายรูปถึงแม้จะเป็น Facebook ของเราแต่ถ้าเผยแพร่ออกสาธารณะแล้วมีความผิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จำคุกเท่าไหร่นะครับ
ห้า ปี
ห้าปีปรับเท่าไหร่ครับ
แสนหนึ่ง
หนึ่งแสน บาทเพราะฉะนั้นอย่าทำครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าทำนะครับนี่คือเกร็ดความรู้กับอาจารย์นิดวันเพราะสุนทรเรื่องของกฎหมายกับเรื่องของ ไอ ที ครับ